ทราบว่าพวกเราแต่ละคนแต่ละคลื่นนั้นต้องการพิสูจน์ทราบว่าคลื่นตัวเองนั้นมีปัญหาอะไร
โอเค
แก้ปัญหากันยังไงต่อไปอนาคต
โอเค
ก็เลยมีตุมากันวันนี้
ครับ
นะครับเพื่อที่ให้ทางท่านนั้นได้รับทราบด้วย
รับทราบโอเค
ครับผมเสร็จแล้วที่ผมจะพาทีมงานไปยื่นหนังสือที่
ได้ได้เลยครับ
ห้องธุรการ
ถูกถูกควรทำ
แต่สิ่งที่ท่านอธิบายกับคำตอบกับทีมงานมาเมื่อสักครู่นี้ผมคิดว่านะครับได้เป็นคำตอบได้เป็นความรู้บางทีอาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง
อ่าโอเค
ถ้ายังไงนะครับพวกผมขอแต่งตั้งทีมงานเข้าไปพบท่านตัก
ไม่มีปัญหาได้
ครับผม
ได้ได้
ครับจากนี้สัก
แล้วแต่เลย
ท่านมาไหมล่ะ
ผมตอนนี้ผมว่างอยู่แล้ว
โอเคครับผมผมจะขอทีมงานสักสองสามท่าน
นะ อ่าได้อย่าไปเยอะมากห้องมันเล็ก
เข้าไปคุยกับท่าน ครับครับครับถ้าอย่างนั้นเรื่องของการยื่นพิสูจน์ทราบนี้ผมฝากท่านนะครับรับทราบด้วยว่าทางผู้ประกอบการทุกคนนั้นต้องการขอพิสูจน์ทราบว่าคลื่นตัวเองหายเพราะอะไร
โอเค อ่า
คลื่นตัวเองติดดอกจันเพราะอะไรและมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร อันนี้อยากจะให้ทางกสทชนั้นนะครับรับเป็นภาระชี้แจงเป็นรายแต่ละคลื่นเพราะแต่ละคลื่นมีเขาเรียกมันมีมีมีจุดแตกต่างกันภูมิประเทศแตกต่างกัน
ครับ ครับครับ
ปัญหาแตกต่างกัน
ครับ
คลื่นหนึ่งดอกชายแดนมาเลเซียคลื่นสองดอกชายแดนลาวพม่าเขมรครับแล้ว
ครับ อ่า สามดอกคือเทคนิค
สามดอกคือในพื้นที่ในประเทศอ่า
เทคนิค
อ่าในประเทศ
สี่ดอก
ไม่มี
มีมี
มีค่ะ มีค่ะ
สี่ดอกคืออะไรอ่ะ
มีค่ะ
มีมีมี
สี่ดอกเป็นอะไร
สี่ดอกคือประเทศเพื่อนบ้านกับกรกันเองค่ะ
อ่า
ค่ะ
ไม่มีสี่
มันไม่สู้กันมันสองมันมันสองเคสสองเคส
มีค่ะ สี่ก็มี
โอเคเอางี้
สองเคสสองเคส
อ่ะอันหนึ่งกับ
เดี๋ยวผมตั้ง
ผม
สามเอาหนึ่งกับสาม
ทีมงานไป
เดี๋ยวขึ้นไปไปดูผมรับทราบนะว่ารับทราบว่านี่คือกลุ่มที่อยู่
คู่กัน
มาขอพิสูจน์ทราบ
ในกลุ่มดอกจัน
อ่า
อยู่ในกลุ่มคลื่นหาย
ครับถูกต้อง
เอาเป็นว่าเรื่องพวกนี้สำนักงานกสทชเองเนี่ยบอร์ดเองรู้และตระหนักและพยายามอยู่แล้วดังนั้นเนี่ย ก็รับทราบแล้วก็ไปยื่นหนังสือก็ไปยื่นแล้วก็ เดี๋ยวทีมงานก็ไปคุย และวันที่ยี่สิบสามนะ ต้องมีตัวแทนถ้าไม่ได้มาทั้งหมด ต้องมีตัวแทนไปนะแล้วพูดซ้ำในเรื่องนี้ แล้วเอาคำตอบในที่นั้นให้ได้ว่ามันเป็นเพราะอะไรทีนี้ฝั่งที่เขาตอบเนี่ยเขาก็มีวิชาการของเขาถึงมันก็มาสู่จุดกลางแล้วว่ามันรับกันได้หรือเปล่าถ้ามันรับกันได้มันก็ไปต่อได้แต่ถ้ามันรับกันไม่ได้ท่านก็ไปใช้สิทธิ์ของท่านตามสิทธิ์ซึ่งอันเนี้ยผมมันเป็นเรื่องของก็เรียกอะไรคณะอนุกรรมการก็ว่ากันไปแต่ถ้าแต่ถ้าเกิดมาถามผมเนี่ยนะผมก็จะดูให้
ครับผม
โอเคป่ะ
ผมขออนุญาตฝากไว้เลยฝากให้ท่านดูให้หน่อยทำยังไงดอกจันมันจะหาย
โอเค
ความถี่ที่หายจะได้กลับคืนมา
ฝากพี่ตักดูนะ
ครับผม ขอขอสองอย่างฝากท่านดูแลให้นะครับนะคือคลื่นหายขอให้กลับมาคลื่นติดดอกจันให้ดอกจันหายคืออย่างน้อยที่มาวันนี้คือขอพิสูจน์ทราบซะก่อนเพื่อเป็นการเตรียมการ
คือ คลื่นหายเนี่ยพี่ศักดิ์ มันไม่มีชื่อตามมาถูกไหม
ไม่มีชื่อในระบบ
ไม่มีชื่อตามมานะท่านมันต้องไปดูมันต้องไปดูประเภทของมัน เอ่อดูประเภทถ้าเป็นสาธารณะ
ครับ
ถ้าคลื่นท่านน่ะมีชื่ออยู่แล้วเป็นสาธารณะนะอันเนี้ยต้องบอกตรงว่ามันต้องเป็นประมูล อันนี้ว่าอย่างนี้ก่อนว่าตามเกณฑ์ก่อน
ครับแต่
โอเค
โอเคครับโอเค
โอเคครับพี่โอเคไหมครับ
คำว่าคลื่นหายค่ะ